โอ้ยไม่ไหวละ ลงตรงนี้เลยแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย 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 น้องพี่ เอาคุยเก็บหน้ามาดิ
<chuckles>
พอดีพี่ไปเจอ
เอา
คนจากตระกูลอาซากิมานะ
อืม
เป็นจิ้งจอกนะเห็นว่าเขารับใช้แฟรี่อย่างพวกเรามาหลายชั่วอายุคนแล้วนะ
อืม งั้นเหรอ
ก็คงน่าจะต้องเอาเขาไปกับเราด้วย แถมสลบแบบนั้นคงจะปล่อยให้ตายก็ไม่ดี ข้าว่านะ แล้วที่นี่ดูเป็นไงมั่ง
อืม ก็โอเคดีนะ
งั้น อืม จะว่าไปพี่สัมผัสได้ถึงพลังแปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้วนะ เหมือนมีกลิ่นอายตำนานคนอื่นอยู่ด้วยแต่คงน่าจะต้องเอาเจ้านี่ไปด้วย งั้นก็เดี๋ยวลงไปกันเลยนะ โอ้ย พี่ไม่นึกเลยแฮะว่าจะมีที่เหมือนบ้านในตอไม้พังๆนี่ด้วย
อืม
แล้
ก็แปลกนะ
ว เหมือนจะมีกลิ่นของตำนานคนอื่นด้วย ไว้เดี๋ยวรอพวกเขากลับมาเราค่อยทักทายแล้วกันนะ ส่วนตอนนี้พี่ว่า
อือฮึ
พี่จะเอาไอ้หมอนี่ไปก่อน น้องก็หาห้องของน้องได้เลยนะ